ปีเจ็ดสิบอย่างเดียว ยาวไปถึง สี่ห้า ปีนะครับ ก็ยังไงคิดว่าเป็นแผนที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำงานแบบไม่มีแผนไม่มีการศึกษาเนี่ยมันอาจจะคำไม่ตรงจุดไม่ตรงเป้า แล้วก็การที่จะเอาเม็ดเงินไปพัฒนาอาจจะไม่คุ้มค่านะครับ ทางกรมการท่องเที่ยวคาดหวังว่าแผนเนี่ยมันจะเป็นเข็มทิศนำทางนะครับ ให้เราได้ พัฒนาบุคลากรได้ตรงจุดนะครับ ก็ทุกวันนี้อย่างที่พวกเราทราบดีครับว่า ในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ไม่ได้มากเหมือนในอดีตนะครับ แล้วก็แข่งกันที่คุณภาพนะครับ หนึ่งในคุณภาพก็คือเรื่องคนเนี่ยครับ การให้บริการเรื่องบุคลากรมีความสำคัญมากนะครับ ซึ่งพอพูดถึงเรื่องคนปั๊บเนี่ยก็ เราก็จะเห็นว่า บางครั้งในแวดวงการศึกษาก็จะ ถูกตำหนิว่าทำไมพัฒนาคนแล้วไม่มีคุณภาพนะฮะ พัฒนาคนแล้วตก